สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม ก็สำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับการ ทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ สำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบแปด ปี นะครับโดยที่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ ถ่ายทอดสดด้วยนะครับสำหรับนักเรียนคนใดที่กด Subscribe แล้วเนี่ย มันก็น่าจะขึ้น แจ้งเตือนอยู่นะครับ อ่าอันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนดูเยอะมากเลยนะครับศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทดลองดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่ครูเติ้ลอ่าครูเติ้ล stream เสร็จเนี่ย สิ้นสุดเสร็จเนี่ยอ่าก็จะได้วิดีโอตัวนี้เอาไปให้นักเรียนในการศึกษากันนะครับ แต่สำหรับใครที่ มีความสามารถที่เข้ามาดู stream ได้เนี่ยก็จะสามารถพิมพ์ข้อความใช่ไหมครับพิมพ์ข้อความผ่านช่องทางตรงนี้นะครับนี่พูดอะไรสักหน่อยเวลาพิมพ์มาครูเติ้ลก็จะเห็นใช่ไหมครับเราก็จะสื่อสารกันได้เนาะแล้วก็จะได้เห็นหน้าพูดคุยกันนะครับ โอเคมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่รู้ว่าจะเปิดเทอม ตอนไหนนะครับจะเปิดเรียนตอนไหนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยบางมหาเราก็ อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับครูเติ้ลก็ห่วงนักเรียนทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่บ้าน นะครับพยายาม ลดการออกไปข้างนอกนะครับถ้าออกไปข้างนอกก็การ์ดอย่าตกแล้วกันนะครับดูแลตนเองกันดีๆนะครับอย่าประมาทเนาะทางที่ดีเนี่ย ทำแบบฝึกหัดอยู่บ้านเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับเข้าไปศึกษาบทเรียนอยู่ที่บ้านเนาะ ลดการออกไปเล่นข้างนอกก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพเนี่ยครูเติ้ลต้องบอกก่อนว่าในวิชาพละศึกษาเนี่ยตอนแรกเนี่ย คิดอยู่ว่าจะให้นักเรียนเรียนในเรื่องของอ่ากีฬา นะครับถ้าเรียนกีฬาเนี่ยนักเรียนต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมครับ หลายๆคนคงจะไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ย ก็มี หลายช่องทางนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทุกครั้งไปก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้กับนักเรียนได้ก็คือการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายซึ่งตรงนี้เนี่ยมีของ ช่วงวัยอยู่สามช่วงวัยนะครับช่วงวัยแรกก็จะเป็น เด็กและเยาวชนซึ่งมีอายุตั้งแต่เจ็ดถึงสิบแปดนะครับก็คือตั้งแต่ป หนึ่งเนี่ย ต้องทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับซึ่งมีรายการการทดสอบที่เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนนะครับแล้วก็ป หนึ่ง ถึงป หก ก็คือโรงเรียนวัดนาคทุกคนเนี่ยแหละครับใช่ไหมครับนักเรียนก็ได้ทดสอบกันไปแล้วในปีที่แล้วที่ในปีนี้เช่นเดียวกันครับนักเรียนต้องทดสอบทุกปีเพื่อดูพัฒนาการในเรื่องของสมรรถภาพทางกายของนักเรียนนะครับสมรรถภาพทางกายเป็นเรื่องที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสมรรถภาพทางกายเนี่ยมันหมายถึงอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มีช่วงวัยของอประชาชนทั่วไป สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า แล้วก็ ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับในแต่ละช่วงวัยก็จะมีรายการในการทดสอบที่แตกต่างกันซึ่งตรงนี้เนี่ยครูเติ้ลจะพูดเฉพาะช่วงวัยของ อานักเรียนนะครับก็คือช่วงวัยตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบแปด ปีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ก่อนอื่นอยากให้นักเรียนนะครับเข้าใจว่าการทดสอบสมรรถภาพมันคืออะไรมันมีความสำคัญอย่างไร การทดสอบสมรรถภาพครับนักเรียนก็คือสภาวะของร่างกายที่อยู่ในสภาพที่ดี ถ้าสภาวะของร่างกายอยู่ในสภาพที่ดี นักเรียนก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับใครที่มีสภาวะของร่างกายที่อยู่ในสภาพที่ดีก็จะสามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่าง มีประสิทธิภาพใช่ไหมครับแต่ถ้าใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงใช่ไหมครับก็จะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้เนี่ย นอกจากจะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยยังจะ ลดปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยใช่ไหมครับลดปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วย ลดโรคต่างๆการออกกำลังกายเนี่ยช่วยป้องกันโรคได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงโรคภัยใกล้ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็จะทำอะไรเราได้ยากนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยใครที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี ก็ทำกิจกรรมต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับใครมีสมรรถภาพทางกายที่ดีก็จะเล่นกีฬาเก่งนะครับนอกจากเล่นกีฬา เรียนก็เก่งนะครับเพราะว่าการเรียนเนี่ยถือว่าต้องใช้ความแข็งแรงของอวัยวะส่วนไหนครับ สมองใช่ไหมครับอวัยวะ สมองก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องการ การดูแลเช่นกันนะครับตรงนี้เป็น ความหมายแล้วก็ความสำคัญเกี่ยวกับสมรรถภาพทางทางกายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตรงตารางตรงนี้นะครับนักเรียนน่าจะเห็นนะครับครูเติ้ลซูมเข้ามาให้อีก อ ให้ดูแค่สามช่องนี้แหละครับนักเรียน อ่า สองช่องนะครับ ก็คือช่ององค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายนะครับ แล้วก็ช่อง อ่ารายการในการทดสอบนะครับของช่วงวัยของนักเรียน องค์ประกอบที่ใช้เนี่ยก็จะมีในเรื่องขององค์ประกอบของร่างกายครับนักเรียน ซึ่งองค์ประกอบของร่างกายเนี่ยเราจะใช้การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูงครับ ส่วน เราชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงไปทำไม เพื่อเอาค่าเหล่านั้นมาทำการหาค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าใครนึกตรงนี้ไม่ออก นักเรียน น่าจะเคยเห็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่เซเว่นใช่ไหมครับ เขาจะให้นักเรียน ขึ้นไปยืน เนาะ แล้วเขาจะให้นักเรียนกรอกอะไรครับ กรอกอะไรครับ กรอกคะแนนไม่ใช่นะครับ กรอกส่วนสูงใช่ไหมครับ อ่า เพื่อเขาจะได้เอาส่วนสูงนั้นมาคำนวณกับน้ำหนักที่เครื่องนั้นชั่ง มันก็จะได้ค่าออกมาว่านักเรียนมี อ้วนใช่ไหมครับ นักเรียนมี ร่างกายที่อ้วนหรือว่าสมดุลหรือว่า ผอม นะครับ เขาคำนวณมาจากตรงนี้เนาะ ต่อไปความอ่อนตัวครับนักเรียน อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะครับ ความอ่อนตัวตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันในคาบนี้ แต่เดี๋ยวครูเติ้ลจะอธิบาย ภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ เราจะได้เรียนกันทุกตัวเลย เรียนควบคู่ไปกับสุขะใช่ไหมครับ เพราะเราต้องเรียนทั้งสุขะและพละ พละก็เรียนออนไลน์ได้นะครับ ถ้านักเรียนดูแล้วเดี๋ยวไปฝึกทำน่าจะ ปฏิบัติได้นะครับผม ความอ่อนตัวตรงนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการปฏิบัติคือการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็รายการต่อไปเป็นความแข็งแรงและก็ความทนทานของกล้ามเนื้อ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองรายการด้วยกัน รายการแรกก็คือดันพื้นประยุกต์ รายการที่สองก็จะเป็นการลุกนั่งนะครับ ต่อมานะครับ ความทนทานของระบบหัวใจแล้วก็ไหลเวียนเลือด ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยกเข่าขึ้นลงสามนาที ทุกคนได้ปฏิบัติกันไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อปีที่แล้ว บางคนก็ทำได้ดี บางคนก็ยังสามารถทำได้ดีกว่านั้นนะครับ ตรงนี้อยู่ที่นักเรียนจะกลับไปฝึกฝนปฏิบัติเพื่อไม่ไม่ต้องเพื่อเกณฑ์ว่ามันจะดีหรือไม่ดีหรอกครับ เพื่อสุขภาพของตัวนักเรียนเองนะครับ ต่อมา อันนี้เป็นเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีเกณฑ์ของผู้ใหญ่ด้วย ซึ่งครูเติ้ลยังไม่พูดถึงเนาะ การทรงตัวเนี่ยของเด็กไม่ไม่ไม่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูของเรากันเลย เป็นแบบทดสอบสมรรถภาพร่างกายของ เด็กและเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปีนะครับ ซึ่งมีชั่งน้ำหนักนะครับ ว่าส่วนสูงนี้ครูเติ้ลข้ามไปละกัน ไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับเราเลย แล้วก็ หาค่าดัชนีมวลกายใช่ไหมครับอ่าเรื่องที่เราจะพูดถึงในคาบนี้นะครับ นักเรียนก็คือนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ การนั่งงอตัวไปข้างหน้า วิธีการก่อนจะไปดูวิธีการนะครับครูเติ้ลขอพูดถึงวัตถุประสงค์ก่อนทำไมเราถึงต้องนั่งงอตัวไปข้างหน้า มันทดสอบอะไร การนั่งงอตัวไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ นักเรียนมันเป็นการประเมินความอ่อนตัว ของอวัยวะดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อไหล่หลัง สะโพกและที่สำคัญนี่นะครับ พอนักเรียนปฏิบัตินักเรียนจะรู้ว่ามันตึงมากที่สุดเลยก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับอ่าใครที่เคยปฏิบัติใครที่เคยทดสอบ ก็จะรู้ว่าตึงมากนะครับ บริเวณช่วงนี้ โอเคนะครับ ต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ลักษณะแบบนี้ของเรียนเราไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ถ้าใครจำได้ของเราเป็นสีเหลืองแดงใช่ไหมครับ แต่ก็ลักษณะวิธีการวัดเหมือนกันก็คือเอาเท้านี่เหยียบเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีไม้ในการที่จะดันค่าออกไปนะครับ ตรงนี้เรียกว่ากล่องวัดค่าความอ่อนตัวนะครับ กล่องเครื่องมือวัดค่าความอ่อนตัวนั่นเอง ของเราใช้เป็นเก้าอี้มาประยุกต์ใช้นะครับ ต่อมาวิธีการปฏิบัตินะครับ ดูไปพร้อมๆกัน ขั้นแรกเลยสำคัญที่สุดก่อนเราจะทดสอบเราต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อที่มันใช้ในการทดสอบในตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อแขนขาด้านหลังนะครับแขนขาหลังแล้วก็ต้นขาด้านหลังนะครับ ต้องยืดเหยียดเอาง่ายๆนะครับ นักเรียน นักเรียนอยู่ที่บ้านออกกำลังกายง่ายๆ ก็คือยืดเหยียดกล้ามเนื้อสิบท่าที่ครูเติ้ลสอนไปนะครับ ของน้องป หนึ่งถึงป สามเนี่ยจะห้าท่าใช่ไหมครับ ของสี่ ห้า หกเนี่ยสิบท่า พยายามทำทุกวันครับ มันถือว่าเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายเสริมสร้างสุขภาพความแข็งแรงให้กับร่างกายของตนเองนะครับ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อขั้นพื้นฐานเนาะ อันนั้นเนี่ยสิบท่านี่คือยืดเหยียดทุกส่วนของกล้ามเนื้อเลย ตั้งแต่หัวศีรษะนะครับ จดปลายเท้าของนักเรียนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนั่งตัวตรงใช่ไหมครับ นั่งตัวตรงแบบนี้เนาะ จากนั้นก็เหยียดขาตรงไปข้างหน้าให้เข่านั้นตึง เข่าต้องตึงนะครับ นักเรียนเข่าจะงอแบบนี้ไม่ได้นะครับ เข่าต้องตึง เมื่อเข่าตึงฝ่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องชี้ขึ้นเป็นแนวตรงนะครับ แล้วฝ่าเท้าเนี่ยก็จะต้องอาวางแนบไปกับที่วัดนะครับ แล้วก็ไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ อยู่ในระดับสะโพกส่วนมากมันกว้างไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ากว้างไปนักเรียนก็เหยียบเก้าอี้ตรงนี้ไม่โดนนะครับ ของเราจะเป็นเก้าอี้เนาะแบบนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับนักเรียนทำอย่างไรขั้นตอนที่สาม เมื่อถ้าทุกอย่างพร้อมนะครับนักเรียนได้ยินคำว่าเริ่มนะครับให้นักเรียนยืดแขนออกมาแบบนี้ อ่าอันดับพึ่งนะครับถ้าเตรียมเนี่ยให้นักเรียนยืดแขนออกมาก่อนนะครับเตรียมพร้อมไว้เลยพอได้ยินคำว่าเริ่มนักเรียนก็ดันแขนไปข้างหน้าแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับนักเรียนก็จะดันแขนไปข้างหน้าแบบนี้อ่ะเดี๋ยวครูเติ้ลอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังแล้วกัน ขั้นที่สามนะครับเมื่อนักเรียนได้ยินคำว่าเริ่มก็ให้นักเรียน ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะครับให้ อยู่ในท่าศอกเหยียดตรงเนี่ยแหละครับท่าศอกเหยียดตรงเป็นอย่างนี้ นะครับมือทั้งสองข้างก็จะซ้อนทับกันนะครับแนบชิดติดกันแล้วก็จะต้องเท่ากันนะครับไม่ใช่มือบนยื่นออกมาสูงกว่ามือล่างแบบนี้ไม่ได้นะครับจะต้องเท่ากันเนาะแล้วก็ พอได้ยินเริ่มปุ๊บนักเรียนก็เหยียดเพื่อดันตัววัดออกไปจากนั้นค้างไว้ประอ่าค้างไว้สามวิส่วนมากครูก็จะบอกว่าอ่ะพอแล้วลูกใช่ไหมครับนักเรียนก็เงยหน้าขึ้นมานะครับแล้วก็ทดสอบแบบนี้อีกหนึ่งครั้งเอาค่าที่ได้มากที่สุด เนาะส่วนมากเป็นไงนักเรียน เป็นลบเนาะเป็นลบก็คือ ถ้ามันไม่ถึงตรงเนี้ยอันนี้ใช่ไหมครับนักเรียนจะเห็นเนาะขอบมัน ถ้ามันเลยขอบตรงนี้ไปมันจะเป็นบวกแต่ถ้ามันไม่ถึงตรงนี้ครับมันก็จะกลายเป็นค่าลบใช่ไหมครับ เนาะส่วนมากก็จะไม่ค่อยถึงกันน้อยคนนักเนี่ยจะวัดได้เกินเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามนะครับออกกำลังกายเพื่อพัฒนาความอ่อนตัวสักหน่อยเนาะ เพราะว่าความอ่อนตัวเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะครับลดอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาถ้าเรามีความอ่อนตัวเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูระเบียบ ในการทดสอบก็คือ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยการงอเข่าในขณะที่ก้มตัวเมื่อกี้ครูเติ้ลบอกแล้วถ้านักเรียนงอเข่าเนี่ยค่ามันเป็นบวกอยู่แล้วแหละใช่ไหมเพราะว่าดูจากภาพเนี่ย อ่า เนี่ยพอเวลานักเรียนดันไปนักเรียนงอเข่า งอเข่าขึ้นมาเงี้ย ใช่ไหมครับตัวของนักเรียนเนี่ย ก็จะดันไปข้างหน้าได้เยอะค่ามันก็จะเป็นบวกแต่คนนี้เห็นไหมขาตึงเดะเลยนะครับแล้วก็ความอ่อนตัวในสูงด้วย จากนั้นเนี่ยงอเข่าไม่ได้นะครับแล้วก็โยกสะโพกช่วยก็ไม่ได้ปลายนิ้วมือสองอ่าปลายนิ้วมือทั้งคู่เนี่ยแบบนี้ใช่ไหมครับต้องต้องซ้อนทับกันแบบนี้จะเกินกันแบบนี้ไม่ได้นะครับนักเรียน โอเคต่อไปเป็นการบันทึกผลอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูเนาะแต่นักเรียนรู้ไว้ก็ได้นะครับเป็นประดับความรู้ในเรื่องของการบันทึกผลถ้ามันเป็นจุดทศนิยมแบบนี้ก็ให้อ่า ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับก็ปัดขึ้นสมมุติว่าเนี่ย สิบห้าจุดห้า ก็ปัดเป็น สิบหก สิบห้าจุดเจ็ด เกิน ศูนย์จุดห้า ขึ้นมาเกินเลขห้าขึ้นมาก็ปัดขึ้นไปแต่ถ้ามันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับเช่น สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสี่ ก็ปัดลงเป็น สิบห้า แค่นั้นเองนะครับ โอเค ต่อมา อ่าต่อไปจะเป็นรายการของดันพื้นประยุกต์วันนี้เรายังไม่พูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวฟังตรงนี้เสร็จครูเติ้ลจะให้ดูวิดีโอนะครับให้ดูวิดีโอที่ครูเติ้ลเนี่ยได้ทำตัวอย่างไว้ให้ดูเพื่อที่นักเรียนจะได้เอาไปฝึกที่บ้านถ้าฝึกทุกวันฝึกบ่อยๆ ความอ่อนตัวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับความอ่อนตัวจะเพิ่มมากขึ้นสุขภาพของนักเรียนก็จะแข็งแรงมากขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีนะครับเดี๋ยวครูเติ้ล เตรียมวิดีโอสักครู่นะครับอันนี้เป็น ไลฟ์สดด้วยเนาะ ในระหว่างรอเดี๋ยวดูก่อน อ่ะมี ผู้ชมอะไรเนี่ยผู้ชมพร้อมกัน หนึ่งคน เอ่อตรงนี้เนาะ มันมันมีวิธีดูไหมว่า ผู้ชมตรงนี้คือใคร นะครับใครรู้วิธีก็ก็ก็บอกกันเข้ามาหน่อยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนเข้าไปกด subscribe เนาะ พอเวลาถามต่อไปเงี้ยอาจจะมีคนพิมพ์มาโต้ตอบกันได้คุยกันนะครับ โอเคตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้ว อ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียนวิธีการเอาท่านี้ไปฝึกเพื่อพัฒนาในอ่าเรื่องของการ ความอ่อนตัวนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ ของการนั่งงอตัวไปข้างหน้า วิธีการกระบวนการต่างๆหลังจากนั้นเนี่ย คำถามคือแล้วเราจะนั่งงอตัวไปข้างหน้า ให้ผ่านเกณฑ์หรือให้ให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนี่ยได้อย่างไร นะครับเรียนเท่าที่ครูเห็นมาเนี่ยคือส่วนมากค่าจะเป็นติดลบทั้งนั้นนะครับนักเรียนจะเห็นใช่ไหมครับจาก ที่เครื่องวัดในการนั่งงอตัวไปข้างหน้ามันจะมีค่าเป็นบวกกับค่าเป็นลบนะครับส่วนมากนะครับจะมีค่าเป็นลบนั่นแปลว่าสมรรถภาพในการนั่งงอตัวไปข้างหน้าของนักเรียนเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ดูวิดีโอตัวนี้แล้วนำไปฝึกฝนครับ วิธีการ ง่ายๆเลยวันนี้สอนท่าเดียวเท่านั้นท่านี้มีชื่อว่ายืนพับตัวท่ายืนพับตัวชื่อบอกตรงๆแบบนี้เลยก็คือการที่เรายืนแล้วเราก็ค่อยๆพับตัวลงมาวิธีการคือให้นักเรียนยืนตัวตรงครับ ยืนตัวตรงปล่อยแขนตามสบายครับหลังจากนั้นให้นักเรียนหายใจเข้าหายใจออกช้าๆลึกๆนะครับสามครั้ง เข้านับหนึ่งออกนับหนึ่งเข้านับสองออกนับสองเข้านับสามออกนับสาม แบบนี้นะครับ
One eternity later.
ช้าๆลึกๆนะครับ ตรงนี้นักเรียน ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าการหายใจเข้าออกอย่างถูกวิธีเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนเข้าไป ช่วยในการทำงานของร่างกายนะครับ
ครบสามครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการหายใจ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเราหายใจเข้าโดยที่หายใจสุด หน้าอกเราจะเป็นไงครับนักเรียน มันก็จะยกขึ้น ใช่ไหมครับ ตัวจะตั้งตรงขึ้น แล้วตรงนี้เพิ่มนิดนึง พอเวลายืนตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนพยายามทิ้งน้ำหนักของตัวเองเอนมาข้างหน้า ก็รักษาสมดุลในการยืนนะครับ การทรงตัวให้ดี ดูว่าสมดุลหรือเปล่า ก็พยายามยกปลายเท้าขึ้นมานะ ถ้าเรายกปลายเท้าขึ้นมาแล้วเรายังยืนอยู่ได้เนี่ย ก็แปลว่า การทรงตัวเนี่ยโอเคแล้ว แต่ถ้าใครยืนแล้วโอนเอ็น มีวิธีครับ ให้พยายาม อ้าขาออกเล็กน้อย ก็จะทำให้การทรงตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับ หลังจากนั้น ท่าต่อไปนะครับก็คือการ พับตัวนะครับ ให้นักเรียนค่อยๆพับครับ วิธีการคือ หายใจเข้าครับ แล้วจังหวะที่เราหายใจออกให้เราค่อยๆพับตัวลงมาครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนนำแขนทั้งสองข้างนะครับโค้งมาจับกันแบบนี้จับที่บริเวณข้อศอกครับ
จับที่บริเวณข้อศอกครับ
เอาแค่ที่เราพับลงมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ฝืนเกินไป เอาแค่เท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องฝืนครับ
อันนี้คือระดับปกติที่เราทำได้ ให้เราอยู่ในระดับปกติที่เราทำได้ โดยการหายใจเข้าออกสามครั้งครับ แบบนี้ครับ เมื่อครบสามครั้งแล้ว ให้นักเรียนหายใจเข้า เมื่อหายใจเข้าเสร็จแล้วนะครับ ให้หายใจออก พร้อมกับพยายามทิ้งน้ำหนักตัวเองเพื่อให้พับตัวมากขึ้นครับ แบบนี้นะครับ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงอีกครับ ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไปนะครับ อ่า นี่ครูฝืนมาอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วให้อยู่ระดับที่ฝืน โดยการหายใจเข้าหายใจออก สามครั้งครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะตึงบริเวณต้นขาด้านหลังนะครับ ถ้าใครยังพอไหวอยู่ก็หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก พร้อมกับงอตัวพับตัวลงอีกครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวแล้วก็หยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหายใจเข้าครับ พร้อมกับยกตัวขึ้นมาครับ แล้วเอามือไปจับที่บริเวณสะโพกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกนะครับ สามครั้งเหมือนเดิมครับ เมื่อครบสามครั้งแล้ว ให้หายใจเข้าพร้อมกับยกตัวขึ้นมาครับ เราก็จะกลับมาท่าปกติแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือการจบในการฝึกหนึ่งครั้งครับ พยายามทำให้ได้สามรอบ ยิ่งทำก็ มันก็จะยิ่งช่วยทำให้การนั่งงอตัวไปข้างหน้าเนี่ยดีขึ้นครับ นักเรียนลองกลับไปทำดูนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ นักเรียนน่าจะพอทำได้ไหนใครทำได้ยกมือหน่อยครับ โอเคนะครับครูว่าไม่ยากเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าใครทำเนี่ยสุขภาพของเราก็จะดีนะครับ ไม่อ่าถ้าใครเคยรู้จักการทำโยคะเนี่ยก็จะรูปแบบเดียวกันครับ พวกนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดนะครับ แล้วก็อ่าเรื่องของการ กล้ามเนื้อที่มีการยืดเนาะถ้ากล้ามเนื้อเรายืด เส้นเอ็นเรายืดไม่ตึงนะครับ เราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้สะดวกมากขึ้น นะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้ให้ไปลองฝึกปฏิบัติ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆนะครับ ใช้ร่างกายตัวเองฝึกทำ บ่อยๆ อยู่กับบ้าน ไม่ต้องอาลดการออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ ก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงได้นะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดันพื้นกัน ว่ามีวิธีการดันยังไงเนาะก็ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้ก่อนในไลฟ์ใน ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อน สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ